คอยรวมของพัดลมอุตสาหกรรมอิเมอร์เฟล็กนะครับอยู่ที่ 561 โอห์มนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆไม่มีกัก สำหรับคลิปนี้เรามาดูพัดลมอิเมอร์เฟล็ก อุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมพัดลมอิเมอร์เฟล็กอุตสาหกรรม 18 นิ้ว ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าอาการเสียเป็นยังไงนะฮะกดสวิตช์ดูก่อน การไม่หมุนนะครับแต่ว่ามอเตอร์ครางแล้วก็มีเสียงดังปักปักเบาๆด้วยนะฮะ ปักปักอาการปักปักนี่นะครับแกนน่าจะไม่ฝืดหรอกผมเดานะว่าแกนน่าจะไม่ฝืดหรอกแล้วแกนด้านท้ายเนี่ยน่าจะกระดกได้นิดนึงนะฮะกระดกตึกตึกตึกนิดนึงนะครับ ก็คือว่า วิเคราะห์กันง่ายๆนะครับก่อนที่เราจะเปิดดูก็คือตัวนี้เนี่ยบูชน่าจะสึกนะฮะคือบูชสึกทำให้บูชเนี่ยมันกลวงโบนิดนึง แต่ไม่ถึงมากนะครับตัวนี้
Okay. Yeah.
แล้วเราลองเปิดแล้วก็ถอดใบพัดดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไม่ลื่นไม่ฝืดจริงแล้วนะฮะเห็นไหมครับไม่ฝืดเลยลื่น นะฮะ ลื่นเลยนะครับแต่ว่า เวลาเราเปิดเนี่ยพอสนามแม่เหล็กมันมีแรงนะมันจะดึงทุ่นปึ๊บปึ๊บติดเลยนะเพราะว่าแกนเนี่ยมันโยกได้โยกได้นิดๆครับโยกได้นิดๆนะครับ ก็ อาการนี้เท่าที่มองเนี่ย เปิดท้ายดูเนี่ยลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนซีมาแล้วครับเปลี่ยนซีมาแล้ว อาการเสียระหว่างซีเสียกับแกนเสียผมทำไว้หลายคลิปเลยนะครับก็ ใครที่อยากทราบว่าอันไหนแกนเสียอันไหนซีเสียก็ย้อนกลับไปหาคลิปเก่าๆของผมทำไว้นะครับ ก่อนอื่นเราวัดคอยของตัวนี้ก่อนนะครับว่าค่าเท่าไหร่ คอยรวมของพัดลมอุตสาหกรรมอิเมอร์เฟล็กนะครับอยู่ที่ 561 โอห์มนะครับ 561 562 ราวนี้นะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
บูชหลังนะครับเสียนะครับเนี่ยฮะบูชหลังเนี่ยเสีย สังเกตจากตรงนี้มีฝุ่นผงดำๆติดอยู่ตรงแกนนี่เลยนะฮะเนี่ยฮะ ก็คือบูชเนี่ยมันสึกโบแต่ว่าแกนต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ อิมเมอร์เฟกก็คล้ายๆฮาตารินะครับเอาทุ่นออกก่อนมอเตอร์ที่หลังนะฮะถ้าอิมเมอร์เฟกเนี่ยใครไปฝืนเอาทุ่นออกมาก่อนเนี่ยอันนี้เสียหนักกว่า ฮาตารินะครับเพราะว่าฮาตาริเนี่ยยังมีโอกาสไม่เสียได้แต่อิมเมอร์เฟกเนี่ยส่วนมาก ถ้าเอาดึงคอยออกมาเนี่ยเสียค่อนข้างจะ 100% นะฮะ เนี่ยนะครับบูทหน้าข้างหน้าเนี่ยมันติดสนิมเองนะฮะแต่ว่าจริงแล้วตัวบูทเนี่ย มันยังไม่เสียนะฮะก็เป็นไปที่เราคาดการณ์นะฮะที่เสียบูทหลังนะครับ บูทหลังมันโบนะฮะทำให้มันแกนเนี่ยมันกระดกดึกดึกนี้ได้นะฮะสนามแม่เหล็กมันดึงเนี่ยสังเกตทุ่นเห็นไหมทุ่นจะมีรอยดำ ก่อนที่มันจะเสียเนี่ยมันจะถูกับสเตเตอร์นะฮะเนี่ยฮะ จะถูกับสเตเตอร์เป็นรอยดำ นะครับ ถ้า Imperfect เอาทุ่นออกก่อนนะฮะเสียนะครับเสียฮะผมทำให้ดู ฮะมันติดมันจะติด ถ้าเราดันเอาทุ่นออกเอาทองแดงออกมาเนี่ยขอบเนี่ยมันจะถูกับโรเตอร์เสียเลยทองแดงเนี่ยเห็นไหมครับ Imperfect เนี่ย fix เลยว่าต้องเอา ทุ่นออกมาก่อนฮะแล้วถึงจะเอาอันนี้ออกมาครับ เวลาเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนทั้งบูชทั้งแกนนะครับว่า เพื่อนๆหลายท่านเนี่ยสงสัยมากว่าเวลาทำเนี่ยทำไมไม่ทน ใช้ได้แค่ไม่กี่เดือนแล้วมันเสียนะครับก็ขอให้เรานึกว่า โรงงานที่ผลิตออกมาเนี่ย อะไหล่เนี่ยสู้เรายังไม่ได้เลยนะครับ เราใช้อะไหล่ที่ดีกว่านะครับเราใส่ผ้าซับน้ำมันที่เยอะกว่า เราใช้บูชที่ผสมทองแดงมากกว่านะครับก็รวมๆแล้วเนี่ย เราใช้อุปกรณ์อะไหล่ที่ดีกว่าโรงงานนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราทำไม่เหมือนโรงงานก็คือว่า เวลาโรงงานเขาประกอบมาเนี่ยเขาประกอบใหม่มาหมดเลยทั้งบูชทั้งแกนนะฮะ ทั้งผ้าซับน้ำมันเขาใส่ของใหม่มาหมดทั้งชุดเลยนะครับมันมาพร้อมกันในเวลาเดียวกันแต่เวลาที่เราซ่อม นะฮะ เราชอบเลือกเปลี่ยนนะครับเราเห็นตัวนี้ดี ตัวเราคิดเองนะฮะเราคิดเองว่ามันยังดีอยู่เราคิดว่าบูชยังดีอยู่เราก็ไม่เปลี่ยน เราก็เอาเปลี่ยนเฉพาะ บูชที่เราคิดว่าลูกนี้เสียนะฮะ แล้วแกนมันเป็นรอยหน่อยเราก็คิดว่ามันยังดีเราคิดเองนะฮะว่ามันยังดีเราก็ใส่เข้าไป อายุการใช้งานมันก็ไม่เท่าที่ซื้อมาทั้งที่ซื้อมาเนี่ย ปีหนึ่ง2 ปีเนี่ยถือว่าไม่ทนนะครับแต่เราทำเนี่ยนะครับหลายๆช่างที่ทำเนี่ยกลับไม่ทนกว่าโรงงานอีกนะฮะใช้ได้4 เดือน5 เดือน6 เดือนบ้างนะครับ8 เดือน9 เดือนปีหนึ่งบ้างนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็อย่างที่บอกเวลาที่เราเปลี่ยนเราชอบเปลี่ยนไม่หมด เราคิดเอาเองว่าของมันยังดี นะครับก็อย่าไปคิดมากมอเตอร์มันมีแค่บูช แกนนะครับมอเตอร์ผ้าซับน้ำมันมันมีอยู่แค่นี้เองนะครับ มันไม่ได้มีมากมายอะไรนักหนาเวลาเปลี่ยนก็ เปลี่ยนให้ใหม่ไปเลยของมันจะเป็นเหมือนของโรงงานเลยนะครับ อิมเมอร์เฟกเนี่ยบูชมันค่อนข้างจะแน่นนะครับ ฝาล็อกบูชเนี่ยมันค่อนข้างจะแน่นถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามที่อย่าเอาบูชออกมาก่อนอย่างนี้มันจำเป็นนะเพราะว่ามันติดทุ่นออกมาเพราะทุ่นแกนมันเป็นสนิมมันก็เลยต้องเอาบูชออกมาด้วยถ้าทำที่ถูกเราไม่เอาบูชออกมาจะง่ายกว่านะครับ ครับ นี่ครับตึงออกมานะครับ เนี่ยอย่างเช่นอันนี้คือเขาก็คือซ่อมมาแล้วนะอันนี้แต่ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไงเขาก็ใช้ แกนเดิมนะครับซับน้ำมันเดิมนะฮะ อย่างเงี้ยคือว่า เนี่ยอย่างข้างหลังนี่ไม่เคยถอดก็ไม่ได้เปลี่ยนก็คือว่าเวลาที่เราเปลี่ยน เราก็อย่างที่บอกเราต้องเปลี่ยนให้หมดนะครับอย่าไปคิดว่าอะไรมันใช้ได้เราคิดซะว่า มันแค่ไม่กี่บาทเองทำครั้งเดียวให้จบดีกว่าครับ อ้าว นะครับบูทที่มันยังไม่ได้ถอดนะครับเวลาที่เราจะถอดเนี่ย นะฮะแล้วก็ เนี่ยกลิ้งบูทมันไปข้างๆนิดนึงเนี่ยกลิ้งไปด้านใดด้านหนึ่งกลิ้งไปให้ปากเนี่ยมันชะเง้อขึ้น ให้ปากฝาล็อกบูทเนี่ยมันชะเง้อขึ้นนะครับเนี่ยกลิ้งไป แล้วมันจะมีที่เสียบ แล้วไอ้เนี่ยมันจะเสียบเข้าไปได้ไหมครับเนี่ย เสียบเข้าไปนะครับ เนี่ยก็เด้งขึ้นมาเห็นไหมครับ ก็จะใช้บูทเนี่ยเป็นตัวค้ำนะฮะไว้ค้ำไขควงอ่ะ จะเป็นมันเหมือนจะเป็นคล้ายๆค้อนอะค้ำไขควงแล้วก็ บิดขึ้นมาเลยนะจะหลุดขึ้นมา นะครับแล้วก็ออก ผ้าเนี่ยก็ไม่ต้องไปใช้ของเขานะฮะ เพราะว่าเวลาที่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเศษผงเหล็กออกมาแบบนี้แสดงว่าในผ้านี้อาจจะมีเหล็กเปื้อนอยู่ก็อย่าไปใช้ครับ เนี่ยนะครับเนี่ย ของใหม่มันมีแค่นี้เองนะครับก็มีแค่บูท2ลูกนะครับแกนอันหนึ่งนะครับแล้วก็ผ้าซับน้ำมันซึ่งเราก็ใช้ทิชชู่ได้นะครับไม่ใช่ความผิดอะไรอะไรก็ได้ที่มันดูดซับน้ำมันได้ นะครับแค่นั้นเอง แค่นี้เราเปลี่ยนแค่นี้ให้มันใหม่หมดแค่นี้ มันก็อยู่ได้นานแล้วนะครับแต่ส่วนมาก คือช่างหลายคนเนี่ยก็จะเลือกเปลี่ยนคิดว่าอย่างเช่นอันเนี้ยบูทหน้ามันใช้ได้นะ แกนมันไม่เสียอันเนี้ยบูทหน้ามันใช้ได้นะแกนไม่เสีย แล้วแกนท้ายเนี่ยนะครับบางคนเห็นดำๆแบบนี้ก็เอากระดาษทรายไปลูบไปอะไรเงี้ยก็ หวังว่าเปลี่ยนบูทแค่ลูกเดียวนะครับแล้วก็แกนไม่ต้อง บูทไม่ต้องคือเหมือนกับประหยัดนะฮะเหมือนกับประหยัดนะครับแต่ว่า ความจริงแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับเราทำงานไปแค่ครึ่งเดียวนะครับ เวลาเขาไปใช้เขาจะใช้ได้แค่ครึ่งเดียว นะครับถ้าใช้เดิมเสียปีนึงเสียก็อาจจะใช้ได้แค่6 เดือนนะครับ ฉะนั้น เวลาที่เราทำถอดออกมาแล้วเนี่ยมันถอดเนี่ยมันยากถอดเนี่ยมันยากนะครับ ทีเดียวให้มันจบเลยในงานนะครับ ให้มันจบไปเลย ส่วนน้ำมันก็ใช้เป็นน้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับเราคิดดูว่า น้ำมันเครื่องที่ใส่รถยนต์เนี่ยมันเป็นน้ำมันที่ทนความร้อนสูงครับ ยึดเกาะดีที่เขาโฆษณายึดเกาะดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือราคามันไม่แพงมากก็ไม่ต้องไปดิ้นรนหาอะไรให้มัน สิ้นเปลืองครับผมใช้มาตัวหนึ่งเนี่ยน้ำมันเครื่องรถยนต์เนี่ย อายุการใช้งานเนี่ยเกิน10 ปีทุกตัวนะครับ ก็เรามาเปลี่ยนกันนะครับ นะฮะใส่แล้วก็กดนะครับให้น้ำมันมันลงไปชุ่มให้ทั่วนะครับ ให้น้ำมันมันซึมลงไปให้ทั่วนะครับ บูชนี่ก็เป็นบูชทองแดงนะครับก็ซับน้ำมันได้ในระดับหนึ่งนะครับตัวบูชเองนะครับมันก็ดูดซับน้ำมันได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งดีกว่าบูชโรงงานแน่นอนนะครับดีกว่าบูชที่มาจากโรงงาน ฝาบูชเราออกมาแล้วเราก็มาตี เข้าที่ให้เรียบร้อยนะฮะนี่ฮะตีปากให้มันหุบเข้าไปนะครับ อย่าให้เพเยอนะครับแล้วก็มันจะได้กดให้แน่นๆนะครับ ก็เอาเวลาใส่เราก็เอาเนี่ยเฉียงเข้าไปก่อนนะครับ เฉียงเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เฉียงเข้าไปก่อนนะครับข้างหนึ่งนะฮะ เนี่ยเฉียงเข้าไปด้านหนึ่งครับดันให้มันเข้าไปสักครึ่งวงเนี่ยฮะ ดันเข้าไปครึ่งวงนะครับนี่ครับดันอย่างนี้ครับแล้วที่เหลือเนี่ยเราก็ ค้อนนะฮะถ้าเป็นอิมเมอร์เฟกนะครับเป็นยี่ห้ออื่นก็ไม่ต้องตอกบางอันก็ไม่ต้องตอกแต่อิมเมอร์เฟกเนี่ยมันแน่นนะฮะ เนี่ยครับค่อยๆตอกเลาะมา นะฮะ เลาะไล่ๆมา เนี่ยลงไปแล้วนะครับถ้าเป็นเนื้อเฟกเนี่ย ของเขาเนี่ยแน่นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเรื่องของฝาล็อกบูทเนี่ยนะครับ มันจะแน่นมาอย่างเงี้ยตลอดเลยนะ เวลาใส่ก็ต้องออกแรงนิดนึงนะครับใช้มือดันไม่ไหวก็ใช้ค้อนตีเอานะฮะ ข้างหนึ่งก็แบบเดียวกัน นะครับ ครับแน่นเรียบร้อยนะครับ แน่นนะฮะ บูทเนี่ยใส่แล้วเนี่ยเอามือดันเนี่ยต้องไม่กลิ้งได้นะฮะกลิ้งไม่ได้นะครับพอคนใส่ไปแล้วเนี่ยกลิ้งได้ลื่นปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดเนี่ยไม่ได้นะฮะ มันต้องใส่นี่เข้าไปแล้วโยกได้นะฮะโยกได้ฝืดๆนะฮะฝืดๆแต่ว่าถ้าเข้าไปแล้วเราโยกลื่นๆน่ะกลิ้งไปกลิ้งมาลื่นๆน่ะใช้ไม่ได้นะฮะเอามือดันลื่นๆเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ มีเพื่อนหลายคนถามมาฮะหลังไมค์ถามมานะครับก็อาการส่วนมากจะเป็นแบบนี้แหละครับเราใส่แล้วมันไม่แน่น นะครับ เราใช้ขอบโต๊ะทำงานเราแหละครับผมเป็นตัววัดนะฮะ เนี่ยนะฮะดัน สุดขอบเนี่ยวัดนะครับแล้วก็ ติ๊กไว้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับติ๊กไว้นะครับ ติ๊กไว้ ก็มาวัดดูนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยแตกเสร็จแล้วเราก็มาวัดดู นะครับเอาเท่าเดิมแค่นี้พอจบ นี่นะครับหัวใจก็คือบูทใหม่สองข้างเห็นไหมครับ บูทใหม่สองข้างแกนใหม่ มีแค่นี้นะฮะส่วนประกอบของมอเตอร์มันมีแค่นี้เปลี่ยนพอเปลี่ยนให้ครบนะครับเปลี่ยนให้ครบอย่าเปลี่ยนครึ่งกลางๆนะฮะ เวลาใส่ เราเอามอเตอร์เราเอาทุ่น เราเอาโรเตอร์นี่ออกมาก่อนเราก็ต้องใส่นี่กลับเข้าไปก่อนนะครับเวลาใส่ ก็ทำก็ย้อนทางกับตอนเอาออกนะครับเนี่ยนะฮะ ถ้าเราใส่ผิด ก็เช่นเดียวกันทองแดงจะขาดนะฮะ ใส่แล้วก็ตั้งระยะทุ่นไปด้วยนะครับดูขอบด้วย ขอบทุ่นนะฮะ ขอบทุ่น ขอบปีเนียมเห็นไหมฮะด้านในขอบปีเนียมเนี่ย มันต้องตรงกับเหล็กขอบเหล็กนี่พอดี นะครับมันต้องตรงกับขอบเหล็กนี่พอดีนะครับก็ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ตั้งระยะทุ่นซะก่อน นะฮะตั้งระยะทุ่นเงี้ยนะฮะนะครับใส่ได้แล้วระยะทุ่นก็พอดีได้พอดีเลยนะครับ พอเราได้ระยะทุ่นเสร็จเราก็ครอบ นะครับครอบ ข้างหลังเนี่ยเพื่อเราจะเช็คระยะดึงนะฮะเราก็เช็คระยะดึงก่อนครับว่าได้ไหม ระยะดึงก็ไม่ควรจะเกินสัก2 มิลนะฮะ ระยะชักน้อยไปนิดนึงนะครับ แล้วว่าบูทที่เราใส่คือมันหนากว่าลูกที่เขาใส่มาหน่อยนึงนะครับ สองข้างมันก็เลยมีระยะชักที่มันน้อยลง ก็เอาแหวนออกนะครับ โอเค ได้แล้วนะฮะระยะดึงนะครับประมาณ2 มิลนะครับ หรือว่าเรียกว่าช่วงเพนะครับผมเรียกว่าช่วงเพ ครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวลองดู อ๋อเดี๋ยวลองใส่ C ก่อนเราต้องใส่ C ก่อนครับ ลองไม่ได้ เสร็จแล้วครับแล้วก็เรามาลองกันดู พับปุ่นเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ครับเสร็จแล้วก็มาลองกันนะครับ ลองดู
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอเคนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนพัดลมอิเมอร์เฟล็กอุตสาหกรรมนะครับซึ่ง อย่างที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับว่า พัดลมตัวหนึ่งเนี่ยถ้ามอเตอร์ มันไม่ได้เสียมันก็จะเหลือแค่บูช แกนนะฮะแล้วก็ผ้าซับน้ำมันแค่นี้เองนะครับแค่ เราเปลี่ยนให้มันหมดนะฮะอย่างเช่นผ้าซับน้ำมันเนี่ยเราก็ใส่ได้ดีกว่าของโรงงานนะครับเนี่ยของโรงงานก็แค่นิดเดียว เราใส่ได้มากกว่านะใส่น้ำมันได้เยอะกว่านะน้ำมันเราก็เป็นเกรดพรีเมียมด้วยดีกว่าโรงงานอีก นะครับบูช ส่วนใหญ่ที่เป็นบูชที่เราใช้กันก็ผสมทองแดงมากกว่า ทำให้ภายในตัวบูชเนี่ยมีรูพรุนสามารถดูดซับน้ำมันได้มากกว่านะฮะในตัวบูชเนี่ยแล้วก็การปล่อยน้ำมันออกสู่แกนเนี่ยมันก็ดีกว่าของโรงงานนะครับที่ติดมานะครับ ก็ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดแล้วมันจะไม่ทนนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะฮะที่ทำแล้วไม่ทนก็รู้ไว้เลยว่า ถ้าเราเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนไม่หมดบูช2ลูกนะฮะ แกนอันหนึ่งนะครับผ้าซับน้ำมันเท่านี้เอง ถ้าเราเปลี่ยนมอเตอร์เราก็เช็คชุดนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับถ้าไม่เสียคือต้องไม่เสียหมดนะฮะ สำหรับบูช2ลูกนี้นะฮะหายไปลูกนึงครับบูช2ลูกนี้นะครับแล้วก็แกนถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งเสีย หมายถึงว่าชุดนี้ทั้งชุดต้องเปลี่ยนหมดนะครับไม่มีการเอาจะอะไรไว้นะฮะต้องเปลี่ยนหมดทีเดียวนะครับมันจะได้ทนเหมือนกับที่โรงงานเขาทำมา สำหรับวันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับแล้วคลิปหน้าจะมีพัดลมยี่ห้ออะไรมาทำให้ดูกันต่อไปนั้นก็ติดตามกันไว้นะครับและเราพบกันใหม่ในคลิป ถัดไปครับสวัสดีครับ